ลูกน้อยลูกช่วงหัวปีโอ้ลูกละโล 2 โล
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามคลิป tana on tour นะครับผม
ครับลูก
สำหรับคลิปนี้ก็ผมอยู่ที่ เป็นสวนข้างทางนะครับพอดีแวะผ่านมาก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆสมาชิกได้รู้จักกับสวนมะละกอ พันธุ์ฮอลแลนด์นะครับ ปลูกอยู่เป็นสวนอยู่ข้างทางเลยแล้วก็ เมื่อผลผลิตสุกแล้วก็นำมาขายอยู่ที่ข้างทางแล้วก็กิโลหนึ่งก็ไม่แพงนะประมาณกิโลละ10 20 25 บาทประมาณนี้แหละครับ ก็ถือว่าเป็นผมว่าเป็นพืชเศรษฐกิจอีกอย่างหนึ่งที่ น่าจะ นำไปส่งเสริมในการปลูกนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น มะละกอนะครับที่เราปลูกมะละกอที่ปลูกได้จากสวนนี้นะครับ ครับสวัสดีครับคุณลุงอันนี้เขาเรียกมะละกอพันธุ์อะไรครับเนี่ย
มะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์ครับ
มะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์เนาะอ๋อขายทั้งปลีกทั้งส่งนะครับเนาะ
ครับ
ของคุณลุงนี่ปลูกกี่ไร่ครับ
10 ไร่ครับ
ปลูก10 ไร่เนาะโอ้อันนี้ก็ปลูก10 ไร่นะครับปกตินี่ผลผลิตนี่มันจะออกช่วงเดือนไหนครับมะละกอ
มัน อายุของมันได้8 เดือนมันจะออกได้ครับ
อ๋อก็คือตามอายุต้นตั้งแต่8เดือนขึ้นไปก็
ครับ ครับ
ออกได้เลยใช่ไหมครับ
ครับ
ปลูกอยู่ประมาณ10 ไร่ถ้าคิดเป็นจำนวนต้นนี่เท่าไหร่ครับ
3,000 ต้นครับ
3,000 ต้นเนาะ10 ไร่โอ้แล้วก็ถือว่าถ้า 3,000 ต้น10 ไร่ถ้าออกสู่ท้องตลาดนี่อันนี้ทยอยออกใช่ไหมครับไม่ได้ออกพร้อมกันเนาะ
ครับไม่ได้ออกพร้อมกัน
อ๋ออันนี้ไม่ได้ออกพร้อมกันนะครับผม
ออกมาเรื่อยๆมันสุกมาก็เก็บมาเรื่อยๆ
อ๋อครับเดี๋ยวผมว่าจะอุดหนุน คุณลุงสักโล2 โลอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นขายทั้งปลีกทั้งส่งเนาะ ถ้ามีใครต้องการที่จะมารับซื้อรับส่งนี่ขายส่งไหมครับ หรือว่ายังไง
ก็เดี๋ยวนี้มันส่งไม่ได้ครับมะละกอไม่เยอะ
ส่งไม่ได้ อ๋อก็คือผลผลิตยังออกมาไม่เยอะเนาะ
มันออกไปหมดแล้วครั้งหนึ่งมันหมด
อ๋อครับครับครับ
ลูกต้นมันหมดแล้ว มันเหลือแต่ลูกกลางมัน
อ๋อ ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปเดินชมดูภายในสวนได้ไหมครับคุณลุง
ครับ
ได้อยู่เนาะ
ครับ
ก็คือผมจะต้องเดินเข้าไปคนเดียวถูกต้องไหมครับ
ครับ
อ๋อเพราะว่าคุณลุงนี่นั่งขายของอยู่นะครับก็ไม่สามารถที่จะไปเดินไปกับเราได้เดี๋ยวผมจะลองเดินเข้าไปชมดูคนเนาะ
เดี๋ยวเข้าไปนี้ก็ได้
อ๋อครับผมก็คุณลุงอนุญาตแล้วนะครับเดี๋ยวเรา ลองเข้ามาเดินชมดู สวนมะละกอของคุณลุงนะครับที่ปลูกไว้ประมาณสัก10ไร่เป็นมะละกอฮอลแลนด์นะครับแต่ว่า ผมสอบถามคุณลุงแล้ว น่าจะเป็นพันธุ์ที่ใช้เมล็ดนะครับใช้เมล็ดปลูกแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่า ความ กลายพันธุ์นี้จะมีหรือเปล่านะครับที่ใช้เมล็ดปลูกนะครับแต่ว่า ผมดูมาตรฐานของสวนแล้วก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ นี่แหละครับผมอันนี้ก็คือ ต้นมะละกอของคุณลุงที่ปลูกไว้ประมาณ10ไร่ประมาณ 3,000 กว่าต้นนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เป็นยกล่องเพื่อให้พ้นน้ำนะครับอันนี้การยกล่องก็เพื่อให้พ้นน้ำนะครับผม ก็สลับปุ๋ยก็ใส่เป็นปุ๋ยมูลสัตว์นะครับ อันนี้ก็จะใส่เป็นปุ๋ยมูลสัตว์ครับผมอันนี้ก็คือผลผลิตที่เริ่มออกแล้วนะครับ ก็มีการใช้พลาสติกใช้กระดาษคลุมนะครับ เพื่อป้องกันผลผลิตจากแมลงหรือว่าอะไรนะครับประมาณนั้นนะครับผม tana on tour ครับกินเที่ยวนอน on YouTube พาเพื่อนๆสมาชิกมาดู การปลูกมะละกอฮอลแลนด์อยู่สวนอยู่ที่บ้านปากปวนนะครับ ตำบลวังสะพุงอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยตำบลปากปวนนะครับอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นสวนมะละกอฮอลแลนด์ของคุณลุงนี่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูด้านนี้กันนะครับ เยอะมากเหมือนกันนะครับ สังเกตดูแล้วจะเป็นยกล่องแล้วก็ใส่ปุ๋ยมูลสัตว์นะครับแล้วก็ ใช้อะไร คลุมไว้นะครับคลุมดินด้วยนะครับผม ก็เฉลี่ยลูกหนึ่งก็แต่ว่าตอนนี้คุณลุงบอกว่าผลผลิตนี่ยังไม่สุกพร้อมกันนะครับ ก็คือผลผลิตทยอยสุกออกมาก็คือไม่สามารถที่จะส่งได้นะครับช่วงนี้ก็คือ พาเพื่อนๆสมาชิกมาชมดูบรรยากาศ ของสวนมะละกอฮอลแลนด์ของคุณลุงอยู่ที่บ้านปากปวน อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับ tana on tour กินเที่ยวนอน on YouTube ยังไงก็ขอขอบพระคุณสมาชิกที่ติดตามคลิปนะครับ คลิปนี้ก็โอเคสวัสดีครับ ตรงนี้ก็ติดถนนใหญ่เลยนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับของสวนมะละกอฮอลแลนด์ของ อยู่ที่บ้านปากปวนนะครับ ก็ถือว่าลงทุนก็ ถือว่าไม่เยอะนะครับแต่ว่าผลตอบแทนนี่ก็ถ้าใคร ทำตลาดดีๆนี่ผมว่าไปได้ไกลเหมือนกันนะครับสำหรับมะละกอฮอลแลนด์นะครับ ตรงนี้ก็จะมีหญ้านิดหน่อยนะครับแต่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ส่วนนี้นะครับผม ครับ tana on tour กินเที่ยวนอน on YouTube ครับผม ยังไงก็ขอขอบพระคุณสมาชิกที่ติดตามคลิป tana on tour ด้วยนะครับ ครับ tana on tour กินข้าวนอน on YouTube ตอนนี้ผมก็จะอุดหนุนคุณตาสักโลหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองให้ช่างเดี๋ยวผ่าเลยได้ไหมครับ ผ่าเลยเดี๋ยวผมจะผ่าดูว่ามันจะ สีสันข้างในมันจะแดงหรือเปล่านะครับ ก็
ก็เปียกออกแล้วครับ
เอาผ่าครึ่งเลยผ่าครึ่งเลยนะครับ อันนี้เราจะผ่าให้ดูกันเลยนะครับ ว่าโอ้โหนี่ สุดยอดเลยนะครับ มะละกอฮอลแลนด์อยู่ที่บ้านปากกวนคุณลุงนี่ชื่ออะไรนะครับ คุณลุงอะไรนะครับ
สุนี
อะไรนะ
สุนี
อะไรนะครับ
สุนี
สุนีนะครับ สุนีบ้านปากกวนนะโอ้นี่โอ้โห
ไม่ใช่บ้านตัวเองหรอก
อ๋อนี่ไงครับผม
สวย
มะละกอฮอลแลนด์นี่ถือว่าโอ้โหนี่เอาลูกเดียวก็พอผ่าลูกเดียวนี่นะครับ อือหือ ยอดหอมหวานจริงๆครับโอ้โหนี่แหละครับผมมะละกอฮอลแลนด์อยู่ที่บ้านปากกวนนะครับเนาะก็ยังไงสมาชิกที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะครับ ก็อย่าลืมมาแวะซื้อแวะรับประทานได้นะครับ นี่ระบายเป็นยาระบายอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็รักษาเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารนี่ถือว่าสุดยอดนะครับสำหรับมะละกอฮอลแลนด์เนาะ มีเบอร์โทรไหมครับคุณลุงถ้าเผื่อใครจะสนใจอยากจะโทรมาสอบถามรายละเอียดการปลูกอะไรประมาณนี้จะได้ไหมครับ คุณลุงบอกเป็นยังไงจะเผื่อมีเพื่อนสมาชิกต้องการก็คือแวะมาตรงนี้ได้เลยเนาะแวะมาสอบถามโดยตรงได้ที่สวนเนาะ
เขามาประจำแล้วเขามาถามประจำ
อ๋อครับก็คือ
แวะประจำ
ครับ
แวะทุกวันละเขามาแวะ
อ๋อเข้ามาแวะชมได้ทุกวันเนาะอยู่ที่
ครับ
ถนนวังสะพุงเมืองเลยนะครับ บ้านปากปวนนะครับ ตรงผ่านไฟแดงบ้านปากปวนมาสักเล็กน้อยก็จะเห็น แปลงอยู่ด้านข้างติดกับข้างทางเลยนะครับ คุณลุงก็ยินดีให้คำแนะนำกับเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ยังไงก็ขอขอบพระคุณสมาชิกที่ติดตามคลิป tana on tour นะครับผมเดี๋ยวเราไว้ค่อยเจอกันในครั้งต่อไปนะครับ ขอบพระคุณมากครับ เดี๋ยวอันนี้ห่อใส่ให้ถุงเอาใส่ถุงให้ผมเลย ก็ใส่ถุงเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปรับประทานกันต่อที่บ้าน